แล้วสุดท้ายน่าจะเป็น
Growth growth
never give up อย่ายอมแพ้
อ้าว อันนี้มันอ้อมสุนิสาเลยนี่ว่าหนึ่งสองสาม
ขออย่ายอมแพ
อย่ายอมแพ้
้ อย่าออมแอ
อย่าอ่อนแอ
แม้จะ
แม้จะร้องไห้
ร้องไห้
แอนดูคะเราสองคนร้องเพลงแต่น้องข้างหลังมันหัวเราะ น้องคะเพลงนี้มันเป็นเพลงซึ้งนะคะ เขาไม่ได้ร้องเพื่อให้หัวเราะนะเขาร้องเพื่อให้รู้สึกซาบซึ้ง แต่น้องหัวเราะคุณแอนโด
แอนดรูว์ บิ๊กส์
กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ นี่คุณแอนดูมีคุณผู้ฟังเขาฝากปุ๊กมาถามคุณแอนดูเรื่องหนึ่ง
ว่า
เขาบอกว่าคุณแอนดูเคยได้ยินคำว่า growth <laughs> ออกเสียงยากนะ growth mindset กับ fixed mindset ไหมฮะ
Okay, yes, I have.
เขาถามว่าคืออะไรครับพี่
Growth mindset. Okay, mindset ก็คือ สภาพจิตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จิตนะครับความคิด
จิต ไม่ใช่จิตใต้สำนึกนะ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จิต ความคิดแนวความคิดของคุณเอาก็เป็น mindset
แนวความคิดของคุณก็คือ
Is a mindset คนไทยก็รู้จักคำนี้นะ
mindset
mindset นะ
ปุ๊กเคยได้ยินเขาบอกว่า โอ้โห คนนี้ mindset ดีมาก
Yeah วิธีคิด
กระบวนการคิด
กระบวนการคิด
หลักการคิด
หลักการคิดก็คือ mindset mindset นะครับ
yeah
เพราะว่า mind ก็คือความ จิตของคุณใช่ไหมครับ mind ครับ growth ก็คือพัฒนาอะไรที่เจริญเติบโตนะครับ งอกงามอะไรสวยงาม อย่างนี้ก็คือ growth grow ครับ ก็คือโตเอาง่ายๆ
รบกวนคุณแอนดูออกเสียงอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับพวกเราดูปากคุณแอนดูนะคะกล้องซูมเลยนะคะหนึ่งสองสาม
Growth
growth
เพราะมันคำนามนะ grow เฉยๆ ก็คือกริยาที่แปลว่า
เติบโต
เติบโต
yes sir
So you need to say grow and then growth. Growth ก็คือคำนามครับ
การเติบโตนั่นเอง
Yes, yeah อันนั้นก็คือ growth mindset ก็คือความคิดที่แบบพร้อมที่จะเจริญเติบโต ไม่ใช่หยุดนิ่ง คำตรงข้ามนะครับคือ fixed
อ๋อ
fix แปลว่ากำหนดครับ fix ครับ ก็คือ เกาะติดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ fix fix เติม ed ตอนท้ายต้องออกเสียงเป็น
อ๋อ
fixed
fix ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่แปลว่าซ่อมไหมซ่อมรถ fix car
Yes คำเดียวกัน fixed
แล้วมันแปลว่าอยู่กับที่ด้วยไหม fix เอาไว้
No, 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 fix fix มีสองความหมาย ความหมายแรกก็คือซ่อมแซม
FIX fix the car
Yeah, fix the car like that.
yes sir and the second mean
ติดกับเกาะ กำหนดให้อยู่กับที่ คงที่กับอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างเช่น ถ้าผมอยากจะ fix ไมโครโฟนนี้กับโต๊ะ
โต๊ะ
ผมต้องเอากาว
Yeah
ตราช้างมาแปะที่นี่ อันนี้ก็ to fix it to the table.
หรือไม่งั้นต้องใช้น็อตไขเลยเจาะรูกับโต๊ะเลย
Yeah. อันนี้คือ to fix to the table
Yes sir.
ความหมายก็คือแบบให้มันหยุดนิ่งไม่ไปไหนเลย to fix
Yeah ฟิกเขียนเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันที่จริงมันคล้ายๆกัน ความหมายคล้ายๆกัน แต่ทีนี้ก็คือ
Yeah.
fixed mindset ครับ fixed ครับ fixed mindset ก็คือความคิดที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อื
So you have two of them.
ม
You have the growth mindset
Yeah.
and you have the fixed mindset.
Yeah.
And of course, the growth mindset is good and the fixed mindset is bad. บางครั้งเราจะบอกว่าแล้วคนนี้เป็นยังไงบ้าง He's got a fixed mindset.
No! God, please, no! No! No!
อืม
เขาไม่ยอมเปลี่ยนเขาดื้อเขาไม่ยอมพัฒนาไม่กระตือรือร้น like that.
งั้นคุณแอนดรู can you show me about what is the growth mindset and what is a fixed mindset?
Okay, so the growth mindset is you always try to do better.
Yeah. อ๋อคลับคล้ายคลับคลาจะบอกว่าเรายังทำได้ดีกว่านี้อีกอย่างนั้นเหรอเราสามารถทำได้มากกว่านี้อย่างนั้นเหรอคะ
อืม ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ทำแล้วก็อยากจะทำอีกก็คือ
คืออยากดีขึ้นอยากให้ตัวเองดีขึ้น
yeah, you want to improve yourself. This is very much a growth mindset.
อาเห็นด้วยเห็นด้วยใช่ๆ
Another very important one is when you make mistakes, you're happy about it because you learn. You learn from
Mistake.
mistakes that you do.
Yeah ก็คือถึงแม้จะผิดพลาดก็ยังโอเคอยู่ยังรู้สึกดีอยู่ได้
Yeah, absolutely.
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
อ๋อ
Always trying to work,
Practice.
practice, always trying to do something new. This is very important as well, to get better, to improve yourself, to get better at your abilities. This is also a growth mindset.
อืม ก็คือคนที่มักจะฝึกฝนตัวเองคนที่มีความขยันอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นเก่งขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มี growth mindset อ๋อ
Yeah. And also, it's very important to ask for feedback. You're always happy to listen to feedback about what you've done, to see whether it's good or bad or should be improved or like that.
อืมสำคัญนะบางคนรับไม่ได้นะ
Yeah, this is a growth mindset as well. This is growth.
Growth mindset
แล้วสุดท้ายน่าจะเป็น
growth growth growth
never give up อย่ายอมแพ้
อ้าว อันนี้มันอ้อมสุนิสาเลยนี่ว่าหนึ่งสองสาม
ขออย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้
อย่าออมแอ
อย่าอ่อนแอ
แม้จะ
แม้จะร้องไห้
ร้องไห้
แอนดรูคะเราสองคนร้องเพลงแต่น้องข้างหลังมันหัวเราะน้องครับเพลงนี้มันเป็นเพลงซึ้งนะคะเขาไม่ได้ร้องเพื่อให้หัวเราะนะเขาร้องเพื่อให้รู้สึกซาบซึ้งแต่น้องหัวเราะคุณแอนดรูหมายความว่าเราร้องยังไง
เพราะว่าเราฟังเหมือนแมวที่ถูกรถบรรทุกทับ
พูดว่าเหมือนหมาดีกว่าค่ะหมาที่ถูกเหยียบหางอะไรเงี้ย <laughs> โทษน้องคะนะคุณผู้ฟังคุณสายยาเขาบอกชอบชอบน่ารักมากค่ะชอบฟังทั้งสองท่านร้องเพลงแต่อย่าร้องนาน <laughs>
<laughs>
ไอ้อย่าร้องนานดิฉันเติมให้เองอันนี้คือคนที่มีความคิดที่อยากจะพัฒนาตัวเองหรือเรียกว่า
Exactly, yes.
growth ออกเสียงยากนะคะ
Growth mindset.
growth mindset
ห้าอย่างนะ five ways.
แล้วถ้า fixed mindset มันจะออกมาแบบไหน อะพี่
Okay, so fixed mindset. Let's have a look at the what a fixed mindset does.
Yeah.
A fixed mindset does a certain amount and then that's enough. Like it's not to ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วคือ
มักน้อย
you're happy, you're just happy with what you've done and that's it. Don't want to do any more.
จะดีเหรอ
Yeah, well, that's
ค่ะ
No, it's not good at all. You should never be happy with what you've got. Sorry, that's not true.
Yeah.
In work, if you're working, you should always try to improve yourself or strive.
อืม
strive ที่แปลว่าพยายาม
อ่า
ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ค่ะถ้า fix mindset ก็คือทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
And another one is when you try to
To do
do something,
yes
you say, "Oh no, I cannot. I'm not that good."
โอ้โหไม่ชอบเลยปุ๊กไม่ชอบไม่รู้สิคือมันจะดูหมดหวังอะ <laughs> ดูยอมแพ้ไงไม่รู้
Yeah, it's like I can't do better than this and I won't do better than this. อันนี้ก็คือความหมายแฝง ผมทำดีกว่านี้ ไม่สามารถทำดีกว่านี้ได้ และผมจะไม่ทำดีกว่านี้
โอ้ย อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้คุณก็จะไม่พัฒนานะ
Yeah, it's like it's not a good way of thinking.
อืม โอ้ย
What else ครับ Oh, try to avoid making mistakes.
ต่อไป
หลีกเลี่ยงความผิดพลาด
โอ้ปุ๊กเคย
เข้าใจแล้วที่เขากำลังพูดถึงเลย
อือหือบางคนบอกถ้าไม่อยากทำอะไรผิดก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเขาก็บอกว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย
Yeah. Yeah, that's right. That's very true.
ใช่ไหมเข้าสูตรกันนี้เลยนะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดใครมีลักษณะอย่างนี้ก็จะเป็นพวก fixed mindset
Yeah,
อืม
absolutely.
มีอีกไหม
You don't try to find new knowledge or information. What you know now is enough, like that. That's kind of like, that's another one that's very fixed mindset.
โอ้โหงี้คนไทยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคุณแอนดรู
Wow.
The glass have a full water
The glass, oh, the glass is full. Yeah. ภาษาอังกฤษ the glass is full.
มีเหมือนกันเหรอ
Yeah.
พวกน้ำเต็มแก้ว
Yeah.
อืมคือเติมอะไรให้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
Yeah, this is the glass is full ก็คือแบบรู้แค่นี้ก็รู้หมดแล้วรู้แค่นี้ไม่คิดจะพัฒนาอะไรหรือทำอะไรดีขึ้น
อืม อืมอืม
And of course ไม่ใช่ never give up. You do give up. ยอมแล้ว I give up.
อื
When you see the fixed mindset, you're like, you know a lot of people who are like that.
ม ใช่คุณผู้ฟังปุ๊กว่านะถ้าเป็นไปได้นะเราเอากลับไปคิดดูคือปุ๊กเข้าใจนะบางอารมณ์คนเราก็จะมีทั้ง growth mindset แล้วก็มีทั้ง fixed mindset
Yes, yeah, absolutely.
ใช่ไหมผสมกันไปแต่พยายามให้มี growth mindset เยอะๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลดอีตัว fixed mindset ลง
Yeah, absolutely.
แอนดูว่าแอนดูมีอะไรบ้าง
Yeah. No, I think for me, I think I have a little bit of everything. No, no, no. I'm sure that I'm on this side more than that side.
เออปุ๊กก็ว่างั้น
But sometimes, yeah, sometimes เป็นมนุษย์นะบางครั้งก็รู้สึกทั้งสองอย่างนะ I can do both of them. แล้วท่านผู้ฟังนะครับ What do you think? How are you on that?